นี่คือเมนูผัดเนื้อและผักรวมมิตรค่ะ ผัดยังไงให้น่าทานให้เหมือนกับเวลาที่เราสั่งจากร้านอาหาร มาดูวิธีทำกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็เปลี่ยนเป็นเนื้อไก่หรือเนื้อหมูก็ได้ค่ะนำผักมาล้างเพื่อเตรียมหั่นแล้วก็นำเนื้อมานะคะ เอามาหั่นบางๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้เนื้อประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย กรัมค่ะ และนี้ก็คือแป้งทอดกรอบนะคะนำเนื้อที่เราหั่นบางๆไว้แล้วก็เอามาคลุกค่ะ เวลาคลุกเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้แป้งติดเนื้อเยอะนะคะ ให้เหลือประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็นำไปทอดนะคะ ในน้ำมันที่ร้อนประมาณปานกลางนะคะ ไม่ต้องร้อนมากจนเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ แต่ไม่ต้องให้มันแข็งมากค่ะ ให้ได้สีประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมกระเทียมพริกไทยแล้วก็พริกขี้หนูแห้งนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เอามาผัดในน้ำมันพืช หลังจากที่กระเทียมเจียวเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักที่เราหั่นเตรียมเอาไว้ลงไปนะคะ วันนี้ครูจอยจะใช้เป็นแครอทนะคะ บรอกโคลี ปาปริก้า แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ ส่วนใครจะใส่ผักอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ ระหว่างนี้ก็คนให้ผักเนี่ยมันสุกเสมอกันค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ มากน้อยเนี่ยกะได้ตามชอบเลยนะ เติมผงปรุงรสนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ปริมาณเนี่ยก็ตามที่ชอบ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำปลาค่ะ ปรุงรสเนี่ยได้ตามที่ทุกคนชอบเลยนะคะ น้ำตาลใส่ลงไปนิดนึง ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็คนให้ทั่วนะคะ ปรุงรสชิมรสตามที่คุณชอบได้เลยค่ะ เมื่อได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ และผักก็สุกแล้วเนี่ย สามารถนำเนื้อที่เราทอดเอาไว้เมื่อกี้นะคะ เอาลงมาใส่ได้เลยค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็ปิดไฟเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไป ปริมาณเนี่ยมากน้อยตามชอบนะคะ เพื่อให้ได้สีสันแล้วก็ได้กลิ่นหอมของต้นหอมค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบเป็นอันเสร็จ สามารถตักเสิร์ฟได้ทันทีค่ะ เมนูนี้นะคะทำได้ไม่ยากเลย และเราก็จะได้ทานอาหารคล้ายๆกับในร้านอาหาร แต่สามารถทำทานเองในบ้านได้ง่ายๆ ประหยัดเงินได้เยอะเลยนะคะ